สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ พบพ้อกันในคลิปหลังหวยรัฐบาลไทยออกน้องชม เป็นจังไดแน่เนาะค่ะเนาะคลิปนี้นะคะ เปิดโตด้วยรอยยิ้มไปแล้วน้องชม ผู้ใดที่ได้โชคได้หมานกับพ่อเริ่มเฮาเนี่ยนะคะ งวดที่ผ่านมา เลขพ่อเฮาแตกสามตัวจังๆแล้วน้องชม มื้อนี้สดสดร้อนร้อนๆเลยนะคะ เลขของพ่อเฮาที่พ่อเฮาเน้นให้น้องชม ปังจังๆอีกแล้วนะคะ เพิ่นเน้นชุดเดียวคือแปดห้าเก้า เลขออกห้าแปดเก้าน้องชมห้าเก้าแปดนะคะ ปังอีหลีน้องชม แปดเก้าพอเฮากัดจัดให้น้องชม โค้งสุดท้ายที่พอเริ่มเฮาฝันนะคะ เพิ่นฝันว่า มีพระผู้ใหญ่เขียนเลขให้สามชุดสามหางน้องชม ศูนย์เก้าแปดเก้าแล้วก็แปดแปดนะคะ มาเต็มๆเทิงสามตัวสองตัวน้องชม ยินดีกับคนที่ได้โชคได้มาเด้อค่ะเด้อพอเริ่มเฮาเป็น อีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ฝันแม่นสุดๆน้องชม สมกับ ที่เพิ่นเป็นคนมีเส้นนะคะ แตกสามตัวสองงวดซ้อนแล้วนะคะสำหรับ เลขพอเริ่มเฮาน้องชม ผู้ใด ที่ได้เอาตัวเลขกับพ่อเฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานนะคะ ได้โชคได้หมานหลายทายอยากแบ่งปัน ให้พ่อเฮากะติดต่อผ่านเบอร์ทางช่องแพรพารวยได้เลยเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมเด้อทางช่องจะเป็นสื่อกลางให้นะคะเทิงแฟนช่องแล้วก็เทิงพอเริ่มเฮาน้องชม มื้อนี้ ดีใจหลายนะคะ ที่เลขของช่องเฮาแตกก็รวยอีกแล้วน้องชม ยินดีกับคนที่ได้โชคนะคะ ผู้ใดที่ได้เข้ามารับชมรับฟังได้เบิ่งคลิปของพ่อเฮา คงจะมีแต่คนได้โชคได้มาน้องชม ฟังรัวๆนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวงวดหน้าถ้าพ่อเฮาฝันดี ก็จะตามมาให้แฟนช่องได้พิจารณากันคือเก่านะคะ พ่อเริ่มสวัสดีค่ะอู
สวัสดีครั้บ
พ่อเริ่มป๊า
เป็นอะไร
ดเป็นหยังจะมาฝันแม่นคักแม่นแน่เถอะเนาะได้บ่เจ้านั่น ฮะ
ได้ จะเลขสามโต้นั่นชื่อ สิบคูณหกนั่นยังมีนั่นได้สิบบาท
ป๊า
ฟังว่าที่ใต้เขาบอกว่าเขาก็บอกว่าจะคู่บอก
ด
เขาบอกว่าคู่บอกศูนย์เก้าแปดเก้าแปดแปด
อืมแม่นคักแม่นแน่
เลขเลขสามโต้ สามโต้เขาก็บอกว่าหาแปดหาเก้า
อู้ยพอเริ่ม
มันบอกหาเก้าแปด
พอเริ่มจะมาฝัน
โอ้ทั้งสองตัวสามตัวก็คือจะมันต้องได้ว่าแล้วเนี่ย
อืมแม่นคักแม่นแน่พอเริ่ม อันสองตัวได้จักบาทบัดนี้พอเริ่ม
สองตัวเขาบริการเขาบริเงินหลายเขาที่แต่แปดเก้าเขาที่แต่ตรงนั่นนะศูนย์เก้าแปดเก้าแปดแปด
อื ม แต่แต่ว่าสามตัวได้อยู่แม่นบ่
การต้นที่หาแปดเก้าเนี่ยเขาคูณหก
โอ
หกประตูก็จะได้สิบบาทบ้า
้ โอ้ได้สิบบาทอยู่โอ
ตัวตรงสิบบาท้
โอ้ยินดีนำพอเริ่มได้หลายเนาะค่ะ
แต่ตัวสิบบาท
ป๊าดพอเริ่ม อันนี้แหละ เขาเอิ้นว่าอัน อาจารย์โตจริงเลยนี่ฝันแม่นคักแม่นแน่นะคะสำ
มันหักมันหักใจคำเดียวที่เขาย่อม
อืมเพราะว่ามันมันตรงเลขดังเนาะพอเริ่มเนาะ ตรงเลขดัง
เออเราเขา ตอนนี้มันหักตรงขึ้นแล้วก็ว่าเขา อยากจะบาทตัวไหนที่เชื่อได้อยู่บ่
กะจังว่าบ่ทันมีผู้ใดโทรมาอยู่เดี๋ยวนี้นั่นพอเริ่ม เดี๋ยว
เออ
แต่ว่าคลิปของเจ้าเจ้าเริ่มดังเลยเด้อพอเริ่มเว้ย เจ้าเริ่มดังแล้วเดี๋ยวถ้า เอฟ ซี แฟนช่องถ้าผู้เขาได้โชคได้หมานหลาย ถ้าเขามีน้ำใจสิแบ่งให้คนให้ตัวเลขเนาะค่ะก็จะโทรหาพอเริ่มคือเก่าเด้อพอเด้อ เออ
กันว่ามันสองสามปูเลยครับบ่ถือยังได้ดอก
แม่น
เออ
ข่อยว่าข่อยว่าสิมีคน
เขาก็พัดพัดกันเนี่ย
พอเริ่มเพราะว่าออกออกกับช่องแพรพารวยเนาะพอเริ่มออกกับช่องแพรพารวยเข้าสามโตสองงวดซ้อนแล้วเนาะค่ะสามโตโตด กะมืองวดนี้นั่นคงจะมีคนได้นำอยู่งวดนี้เพราะว่าได้เทิงสองโตเทิงสามโตเนาะพอเริ่มเนาะ อืมพอเริ่มมัน ถ้า เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้หมานถ้าเพิ่นอยากแบ่งปันให้เจ้าเดี๋ยวจะขอหมายเลขบัญชีจะไว้เด้อพอเริ่มเด้อ ฮะ
เออ
ถ้าถ้าเพิ่นผู้ใดเพิ่นอยากแบ่งปันนะคะเดี๋ยวแพรพารวยแอดมินนะคะจะ โทรหาพอเริ่มแล้วก็ให้โอนโอนเข้าบัญชีพอเริ่มเลยนะคะสำหรับเลขพอเริ่มเฮากะเพิ่นเป็นคนจิตใจดีนะคะเพิ่นฝันแนวทางที่จะเป็นตัวเลขพอเฮาบ่เคยหวงเลยนะคะงวดนี้กะให้ความมั่นใจ เอฟ ซี แฟนช่องคือเก่าเด้อพอเริ่มถ้าฝันดีฝันเด็ดนะคะฝันต่องวดแล้วก็คือว่าฝันที่จะเป็นแนวทางตัวเลขพอเริ่มกะ สิตามมาฝากแฟนช่องเฮาคือเก่าเด้อพอเด้อ ค่ะ
เออมันมันพันมันได้พันอยู่นี่วะ
สำ เออสำหรับพอเริ่มนะคะ คือจังแอดมินเคยเล่าให้ฟังเนาะค่ะว่าปีที่ผ่านมานะคะพอเริ่มเฮาถ้าช่วงใดที่ฝันแม่นเนาะพอเนาะ จะเข้ารัวๆหลายงวดเลยเนาะพอเริ่มเนาะแม่นบ่ อืมงวดก่อนปีก่อนเลยก่อนที่เฮาจะ ช่วงนั้นก็เป็นช่วง ช่วงเกี่ยวข้าวเนาะพอเริ่มเนาะที่เฮาได้สัมภาษณ์กันเนาะ เลขกับ
ก่อนการเกี่ยวเขา
อืมเลขกับเขารั่วๆแบบนี้นะคะอันนี้ออกคลิปหลังหวยรัฐบาลไทยออกท่านผู้ชม ได้มาสัมภาษณ์พอเริ่มว่าพอเฮาได้โชคได้มานหลายบ่นะคะ พอเฮาบอกว่างวดนี้ก็ได้สิบบาทแต่ก็จ่ายบ่เต็มเนาะพอเนาะ
มามันจ่ายบ่เต็มเลยจังวะ
อืม
เจ้าสิบบาทต้องสิบบาท
อืม ได้ทั้งตรงนำบ่พ่อ เจ้าเจ้าหกเออพอเฮาพอเฮาเพิ่นซื้อเลขเป็นเนาะค่ะเพิ่นคูณหกประตูเพิ่นว่าเพิ่นได้อย่างละสิบบาทป๊าดยินดีกับคนที่ได้โชคได้มาแล้วก็ยินดีกับพ่อเริ่มเฮาหลายๆเนาะค่ะ
แม่น คูณหกเลยล่ะ
สองตัวถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปของพ่อเฮา ก็ยินดีนำคือเก่าเนาะ
สองตัวเขาก็ทับสองตัว
อืมพ่อเฮาบอกว่าถือแต่สามตัวนะคะสองตัวบ่ได้กลับเนาะค่ะงบน้อยเนาะพ่อ เดี๋ยว
ลบน้อยนี่เงินสองร้อยสิบบาทนึงเจ้ากินกาแฟเนี่ยเจ้าหา
เออ <chuckles> ค่ะ โอ้
ไปซื้อเลขสองร้อยนึงวันนี้
เออโอ้ยจังว่าอันนี้แหละคือ อาจารย์ฝันแม่นประจำช่องเลยนะคะสำหรับพ่อเริ่มเฮาหวังว่างวดที่สิมาเนาะพ่อ ให้ได้คือเก่าเนาะคะสำหรับความฝันพ่อเริ่มเดี๋ยวจะตามแนวทางมาฝากให้แฟนช่องได้พิจารณานะคะถ้าผู้ใดได้โชคได้ลาภหลายอยากแบ่งปันน้ำใจให้พ่อเฮานะคะ ติดต่อ ขอเบอร์ผ่านช่องแพรพารวยได้เลยเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวถ้าพ่อเฮาฝันดีฝันเด็ดกะ จะตามมาให้แฟนช่องได้พิจารณาคือเก่าเด้อพ่อเด้อในงวดใหม่นี่เด้อ
ครับเดี๋ยวมันพันคนอาจจะทับมาอีก
ค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอบพระคุณพ่อเริ่มหลายๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางดีๆนะคะ แล้วก็แฟนช่องเฮากะขอบพระคุณทุกท่านที่เกียรติเข้ามารับชมรับฟังนะคะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ